มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บิณฑ์ เอกพันธ์สุดเศร้าเล่านาทีก่อนคุณแม่จากไปค่ะ เมื่อช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม หกสี่ ศาลา สิบห้า วัดเทพศิรินทาวาสราชวรวิหาร มีพิธีรดน้ำศพคุณแม่ปรางทิพย์บรรลือฤทธิ์วัย แปดสิบห้า ปีนะคะ ซึ่งเป็นคุณแม่ของนักแสดงหนุ่มฝาแฝดบิณฑ์บรรลือฤทธิ์และเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ค่ะ ซึ่งเสียชีวิตด้วยโรคชราเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยมีคนในครอบครัวญาติคนบันเทิงแล้วก็คนที่เคารพรัก เดินทางมาร่วมงานเป็นจำนวนมากอาทิ แอดสมบัติเมธานี รองเขามูลคดี พรพิมล มั่นฤทัย ผู้บริหารค่ายละคร โคลิเซียม ก่อนที่จะมีพิธีสวดพระอภิธรรมคืนแรกในเวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ หลังจากเสร็จสิ้นพิธีรดน้ำศพนะคะ บิณฑ์แล้วก็เอกพันธ์เล่าว่าแม่ป่วยมาสามรอบตั้งแต่ปี หกสาม ซึ่งก็เข้าออกโรงพยาบาล และจนแม่เองมาเข้าโรงพยาบาล สามสิบ กันยายน แต่ปรากฏว่ารอบนี้แม่ไม่เหมือนทุกครั้ง มีการรักษาผ่านไปประมาณ สอง สัปดาห์ แพทย์ก็ถามว่าถ้าหากวิกฤตจะปั๊มหรือไม่ ซึ่งเราเองก็มองหน้ากันและตัดสินใจว่าไม่ปั๊ม เพราะจะทำให้แม่ทรมาน แต่ปรากฏว่าพอเข้าสัปดาห์ที่สามแม่ก็ดีขึ้นยิ้มแย้ม กระทั่งช่วงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม บิณฑ์เองได้มากราบแม่ก่อนไปช่วยน้ำท่วมและกลับมากลางคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็มาเยี่ยมในคืนนั้น ตนเองก็นำผ้าห่มที่ห่มให้แม่กลับมาซักที่บ้านด้วย แต่ไม่รู้เป็นอะไรตนกลับเอาผ้าห่มไปห่มนอนอยู่ทั้งคืน พอเช้าวันรุ่งขึ้นไปหาแม่แม่ก็เสียพอดี ก่อนเสียตนเองก็กอดแม่แม่กลืนน้ำลายห้าครั้ง จากนั้นก็จากไปเหมือนหลับไปเลย ครั้งนี้ทุกอย่างเหมือนแม่รอเพราะวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมเป็นวันที่ตนเองเคยบวชถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า และเป็นวันกฐินวันแรกของการออกพรรษา ขณะที่เอกพันธ์กล่าวเสริมว่า และอีกความบังเอิญก็คือศาลา สิบห้า ก็ตรงกับเลขบ้านของแม่อีกด้วย ทั้งคู่ยังบอกอีกว่าเวลาทำงานมาเหนื่อยๆนั้นพอกลับมาบ้าน จะได้เจอคุณแม่มันคือพลังมหาศาลให้หายเหนื่อย ได้เข้าไปกอด แต่ว่าตอนนี้ใจหาย ที่กลับมาแล้วแม่ไม่อยู่ปกติก็กลับมาจะไปหยอกแม่ไปไหว้แม่ และสิ่งที่อยากจะบอกแม่ก็คือ จะดูแลตัวเองอย่างดีแล้วก็ทำบุญให้มากขึ้น โดยที่ผ่านมาแม่สนับสนุนให้ทั้งคู่ช่วยเหลือสังคมมาตลอด สนับสนุนเรื่องของเงินในการนำไปช่วยเหลือคนอื่น เพื่อเป็นการแบ่งปันให้กับคนอื่นอีกด้วย แม่ตนเองมีโรคประจำตัวก็คือโรคไต แพทย์เองเคยแนะนำให้ฟอกไตแต่ตนเห็นว่าแม่อายุ แปดสิบ กว่าแล้ว เกรงว่าจะช็อกขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามวาระตามธรรมชาติ รวมไปถึงเมื่อคุณแม่เสียไม่ได้ให้แม่ฉีดฟอร์มาลีน เพราะเคยคุยกันไว้ตั้งแต่ตอนที่แม่ยังมีชีวิตว่าทุกศพที่ฉีดฟอร์มาลีนร่างกายจะดำตัวจะแข็ง ซึ่งน้ำยาช่วยเพียงแค่ชะลอไม่ให้ร่างกายเน่าเท่านั้น ส่วนความเชื่อตนเชื่อว่าดวงวิญญาณของแม่กลับมาบ้าน เมื่อประมาณห้าทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืน ปกติหน้าบ้านไม่มีสุนัข แต่ปรากฏว่าเมื่อคืนมีสุนัขกว่าสิบตัว อยู่หน้าบ้าน และหอนพร้อมกันทั้งหมด ตอนนั้นรู้แล้วจึงได้ยกมือไหว้อธิษฐาน ขอเจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือน เปิดทางให้คุณแม่เข้ามาในบ้าน หลังจากกล่าวเสร็จไม่ถึง สามสิบ วินาที สุนัขก็กระจัดกระจายออกไป ไม่มีเห่าหอนอีกเลย จึงรู้ว่าแม่กลับบ้านแล้ว อย่างไรก็ตามขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณแม่ปรางทิพย์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ